เตรียมสละโสดนะคะ ลองมาดูกัน Knight of Wands King of Wands แล้วก็ King of Pentacles นะคะ ก็คือ เอ่อ เท่าที่ดูคุณน่าจะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์อะปีนี้นะคะ เป็นคนที่อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีความ กระตือรือร้นการแสดงออกเข้ามาเป็นแบบไฟลุกอะนะ และอีกคนหนึ่งก็ สไตล์เป็นแบบ เนี่ยธาตุดินมีความนิ่งเงียบ แต่มั่นคง คุณจะมีสองพลังงานเข้ามานะคะในปีนี้ คนหนึ่งอ่ะจะให้ความชัดเจนกับคุณมาก น่าจะเป็นคนที่ เป็นชาวธาตุไฟ เขาเข้ามาพร้อมที่จะให้ความชัดเจนแล้วก็ขอความสัมพันธ์กับคุณนะ ส่วนอีกคนหนึ่งที่เป็นชาวธาตุดินน่ะ ที่นิ่งๆเงียบๆอ่ะ เขาก็คงจะค่อยๆเข้ามา ในความสัมพันธ์ จะไม่ค่อยได้เข้ามาเป็นแบบจู่โจมมาก คนคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นพลังงานของ คนที่ แต่ก่อนเนี้ยเขามีตัวเลือกเยอะ แล้วตอนนี้เนี่ยเขาได้ตัดตัวเลือกทิ้งหมดเลยนะ เขาเข้ามาเพื่ออยากที่จะ มาขอความสัมพันธ์กับคุณ หรือ มาทำให้คุณต้องสละโสดนะคะ ปีนี้เท่าที่ดูตัวคุณน่ะ ได้เดินออกจากสิ่งที่ไม่ใช่มา แล้วคุณก็มาอยู่กับตัวเองแบบเนี้ยในระดับหนึ่งละ เริ่มที่จะปล่อยวางในความสัมพันธ์ ไม่อยากจะสนใจกับความรักละ หันหลังให้ละ แล้วมันก็เป็นในช่วงที่ว่าพอคุณหันหลังปุ๊บ ก็จะมีคนน่ะมามอบความสัมพันธ์ให้คุณถึงสองคนนะคะ มันเป็นพลังงานที่คนหนึ่งอ่ะเป็นเด็ก เป็นเด็กกว่าคุณนะคะ และอีกคนหนึ่งอ่ะ ก็เป็นพลังงานที่ใกล้เคียงกับคุณ วัยใกล้เคียงกัน เขาจะเข้ามาในลักษณะเป็นแบบปุบปับฉับพลันเลยนะ คนที่มีวัยใกล้เคียงกับคุณอ่ะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ทำงานในความสัมพันธ์ที่ตอนนั้นน่ะ เขามีตัวเลือกเยอะ นะ เขาจะเข้ามาในเป็นแบบคุณจะงงว่าแต่ก่อนไม่เห็นเข้ามาเลย ทำไมตอนนี้รีบเข้ามา มันเป็นเพราะว่า ช่วงจังหวะที่คุณอ่ะ Wheel of Fortune มา เป็นจังหวะที่คุณอ่ะมีเสน่ห์มากๆ แล้วก็คุณโดดเด่นมากๆ ก็เลยทำให้คุณดึงดูดคนเข้ามาถึงสองพลังงาน และส่วนคนที่เข้ามาใหม่นั่นน่ะ คนคนนี้เนี่ย เขาจะให้ความชัดเจนกับคุณได้มาก แล้วก็ได้เร็ว เร็วกว่าคนที่เคยหันหลังให้คุณซะอีกนะคะ คุณลองเลือกดูนะคะ